สวัสดีครับ เอ่อแม่เฒ่าไปเอาอันนี้ไปขายป่ะ
เออ ผักไปค่าย
อ๋อเอาผักไปขายเนาะ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เมืองเวียงทองนะครับแขวงบริคำไส้สปป.ลาว สิพาพี่น้องมาชมตลาด ตลาดเวียงทอง นี่แม่เฒ่ามานำครับแม่เฒ่าใหญ่ แม่เฒ่าใหญ่มาพร้อม มาขายของ ขายผักเพื่อนในผักไปเก็บผักอยู่ฝากหน้า วันนี้มีลุงทองมีปลาไหวมาใกล้ๆครับใกล้ๆบ้าน ตลาดครับ ไม่ไกลนิดเดียว มีพักยังไงเนี่ยไม่เท่ามาขายเนี่ย
อืม
ขายพักเนาะ
เออไปครับ
แมลงเราเชียต้มปลาเค็งมาให้เด้อแมลงนะ
ป่ามันได้กินอยู่นะ
มันได้กินอยู่เนาะไม่เท่าเนาะ อันนี้เฮดบี้ เฮดบี้ตากอยู่ ซื้ออย่าง ปะ อ่าก็มี อันนี้ก็เป็นส้นสภาส้นเครื่องใส่นะส้นของกินก็อยู่ข้างพี่
หานี่ไม่ฟอนปิดเนี่ย
อืม ปิดหมด
ไว้มา
อืม ปิดเป็นสองไม่ลูก
สบายดี
อืมสวัสดี
ส่วนอย่างลง
เสื้อเลยไป
ขายาวอะ
<laughs> นี่
เราเลือกมึง ได้
หาเปลี่ยนกันนะ เปลี่ยนกันซะ
เบอร์ L ยังได้อยู่
เบอร์ L
ไหนวะ
ภูเขาอ่อมนะครับเมืองเวียงทองอะตั้งอยู่ พื้นที่สูงนะครับประมาณพันหนึ่งร้อย กว่าเมตรนะครับจากระดับน้ำทะเลกัน หน้าแบบของมันมีมีหูถ้ำครับตรงหิน แต่ยังไม่มีใครเคยเขา เคยขึ้นไปเขาอยู่หน้าผา
ทำแรกว่าเงิน
เออแหลก อาคารคำเนาะ
แลกเงินได้ไหม
สบายดี
พันตั้งแต่เลยนี่
สี่แสนห้า
ที่ใช่ห้า
โอ้ย
สวยจังเลย
สามพัน
คือแรกพันเดียวซะ
อ้าวสองพัน
สองพัน
แล้วเรามันได้ใส่อ่ะ
คุณ
เล็ก
สี่แสนห้าคุณ
เงินป้อมนะ
อย่าเอาเลย เอาเลยไปเลยไปเลย คุณเลย
เก้าแสนสี่แสนห้า
โอ้
อ่ายังได้คำหรือวะ ฮะ ยังได้คำหรือวะ
เก้าแสนเนาะ สี่แสนห้าพอดีป่ะ พอดีเนาะสี่แสนห้าพอดีแล้วเนาะ
นี่นะ
ซื้อ
ผู้ไทยดำแรกพวกนี้เท่าไหร่อ๋อผู้ไทยดำแรก
มือ มือ
แต่ไอ้เดือนตุ
วานนี่นะ
เก้า
เมื่อ เมื่อเมื่อวาน
เอ้ย อีกเดือนละนี่ ปีแล้ววะ ยัง
เก้าเดือนสิบเดือน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้มีเงินอยู่สองพันแรกในเก้าแสน
เอ้ยเกียวแล้ว
เกือบมีเงินล้านละ
ใจ
ไปใจเด้อ โอ้อันนี้ทำคำเนาะ นี่คือทองนะครับทองทองของ ทองลาว ทองคำลาวนะครับ สวยอันตรายสวย อันนี้เงินป่ะ อันนี้เครื่องเงินเนาะอืม ใจเอ คนน้อยจากเดือนละ
สิบเดือน
สิบเดือนของเจ้าป่ะ
ของอ่าว
โอ้ เจ้าเจ้าเจ้า สาวเมย มีแต่ สวยๆนะครับ ผิวดีที่สำคัญเป็นผิวดี เรียกว่าสาวเมืองเหนือ
น้อยเนาะ เอ้ยบอก
ลุงหาสกีฬาใส่ หาเลาะตลาด เราเป็นตลาดถาครับ ส่วนนี้ก็เป็นสินค้าทั่วไป ที่เป็น นี่ทั่วไปเลยครับเม็ดเตล็ด กระเทียมหอม เส้นดำ เห็ด บักอื้ออย่างนะครับ เป็นโซนอาหารมาเลย โซนของกิน พอดีผมซื้อบักเครื่องมาละ ผมซื้อบักเครื่องกับชาวบ้านมาแล้วเมื่อเช้าเนี่ย ยางเหลมกัน พาพี่น้องยังชมบรรยากาศกัน อันนี้เฮดบี้นะเฮดบี้นะนั่นปะ
แม่แม่
อ๋อ สบายดี
ยางไปบอก
โอ้ เป็น <laughs> สีไม่เมื่อยครับ สีไม่เมื่อยมาเนี่ย สบายดี
เอาผ้าลูกมาให้แม่
ขายดีป่ะทางร้านนั้นนี่ สบายดีเด้อ อืมแต่ละโมลุง อยากพาพี่น้อง เราชมบรรยากาศครับ เราซื้อปลาเครื่องไว้ว่ารู้ว่ารู้ว่าลุงท่องมันจะซื้อหยัง ผมชวนมาตลาดก็เลยพาพี่น้องมาชมตลาด
โอ้ยมาเลย เบิ่งมันนั่นตัวนี้
สบายดีแม่
ไปดีลูก อาหารน้องสาวซะ
เอออันเก่ายังบ่ลงเลยมาถ่ายใหม่อีกละ คือบ่ไปมื้อน่ะฮะท่าอยู่
เมื่อ
เออ
เอ้าพอดีอั่นเฮ็ดเวียกแล้วแซนหาวันทองแล้วบ่ตอบแหละ
ไปอยู่บ่ บ่ โอ้
ไปโทรหาโทรถามเจ้าของร้านเขาก็ว่าว่าบ่มีบ่อนนั่ง
อืม
เอ้าบ่มีบ่อนนั่งแล้วก็บ่ไป
ไปอันนั้นมา ไปใส่จำพรคนตมา โอ้เมื่อยขนาดเลย
จั่งใดได้กินข้าวลิงว่าซั่น
ได้กินข้าวลิง ยางหัวตีนแปะตีนหัว
ม่วนบ่
อืม อืมเมื่อย ม่วนเมื่อยมันก็
ใครบอกให้ไปดึกมื้อฝน
เออมันมันยากนะมันยากน้ำฝนแต่ว่ากะ
ไปฮอดแล้วก็
มันก็คุ้มอยู่เพราะว่าบ่เคยได้เข้าไปเห็นวิถีชีวิตแบบนั้นเนาะ
แต่ว่าป้อนไปหั้นน้ำบ่งามฝนตก
เออ ไปค่อยไปเผาเผาเล่ากลางกับเผาเผาตูมไปขมุไปบ่ฮอดทางยาก ยำแรงก่อนยำแรงก่อน ไปสิไปไหม
เขาตัดและอันนั้นหมดแล้ว ตัดขายหมดแล้วบ่งามแล้ว เขาสิรื้อเครือมักแตงทิ้งหมดแล้ว
อืม อยู่ไส
อ่า อยู่บ่อนเฮ็ดเวียกคนเวียด
โอ้เจ้า เจ้าสดแตง
เมื่อใดกลับ
แล้วแต่ ลุงทองจะสิพาเมืองมือเด
เอา
ว่าจะชวนลงไปกินปลาอยู่ไปนอนอยู่น้ำ
น้ำมวน
เออ จักเราสิพาเมืองยามใด คือฮอดลูกฮอดเมียแล้วอยากเมื่อละ
เรากินข้าว
ขายดีอยู่นะ
พอได้ขายอยู่
ไปทางไหนแล้วบุสองผัวเมียนะ
เอาเมียกับลูกบ่ได้มาเหรอ
บ่ได้มา อยู่ไทย
อยู่บ้านไหน
ฮะ
อยู่ จังหวัด
สกลนคร เคยไปปะ
ไปแต่บึงกาฬ
เออติดติดบึงกาฬ
ไปบึงกาฬแล้วก็อุดร
บึง บึงกาฬสกลนครติดติดบึง
แล้วก็เข้าไปเข้าไปกรุงเทพเทื่อนึง
ติดบึงกาฬติดสกลเอ้ยบ่แม่นติดบึงกาฬติดอุดรจังหวัดสกลนครโอ้ไปกรุงเทพมาละ
ไปมื้อเรือไปมื้อนี้มื้ออื่นฮอดกลับมาอีกเลย
อ๋อไปยังไปเที่ยว
เพราะว่า บ่อันไปเวียก พาคนเวียดกับเจ้าไปอัน แล่นเอกสารเวียกกับเจ้ามีแต่ไปอันนั้นพากับเจ้าไปถามทางให้กับเจ้า
อ๋อ อืม
ไปฮอดเราได้ไซเลย
โอ้ไปเห็นเมืองบางกอกแล้วเนาะ เมืองกรุงเทพแล้วเนาะ อืม
ไปบ่ได้ไปเรียนไส
อืมอุดรก็ไปละเที่ยวละ
บ่บ่ได้ไปเที่ยวแบบไปมีแต่ไปผ่านซื่อๆ
ไปเวียก มีแต่ไปเวียกอย่างเดียวอืม เอามีโอกาสก็ไปเที่ยวสกลนครเมืองเด้อ ติดเดียวกับบึงกาฬกับอุดร สกลนคร ยังยังลิ้นกันเด้อ
เจ้า
ยังไม่ได้ลงให้เบิ่งเลยคลิปเจ้าของ เดี๋ยว
เบิ่งหน้าส้มบ่นั้น
เออโอ้งามอยู่ แหมเดี๋ยวเป็นโมลุงครับ
หน้าแม่ค้าส้มตั้งแต่เช้าวางมือบ่ได้ล้างหน้านี่นะ
<laughs> เออ มาเมื่อนั้นถ่ายคลิปเพิ่นไว้ยังบ่ได้ลงเลยนะครับเพราะว่า พอดีไปเมืองชัยยมพร ก็เลยยังบ่ได้ลงคลิป อืมอันนี้ก็ขายเป็น สินค้าทางการเกษตร พื้นบ้าน อ่าก็น่าจะเป็นสินงัวนะครับ สินงัวสินควาย โอ้ทั้งคุณป่าเข้าไปไปเบิ่งป่าจังเลยครับ ป่าน้ำงอม ปลานิ่น ปลาดุก โอ้โอ้ โอ้ ปลาดุก ปลาดุกไง เออ ปลาในบ้านเฮาบ่ค่อยมีครับ บ่มีเลยล่ะ อันนี้ปลาอย่างนี้แม่
ปลาสูตรปลาเก่ง
ปลาแกงเนาะโอ้หน้าแหลม หน้าแหลมนะคล้ายๆกระสูบ ปลาแดงบ่ปลาแกงบ่
ปลาเก่ง
ปลาแกงเนาะ อืม ตัวคล้ายๆปลากระสูบน้ำหางแล้วก็หน้าแหลม หน้านี่แหลม มีหนวดบ่ มีหนวดบ่ อืมปลาแกง ปลาแกงบ่เห็นนอกอยู่บ้าน นี่ปลาใน แม่นบ่ โอ้แม่นอยู่แล้วครับ น่าจะเป็นปลาใน นี่ปลาปลาเสือ อันนี้ปลาหลาด อืมปลาเคิง โอ้อันนี้ เอ้าสบายดีแม่
เอ้เดี๋ยวว่ามันนี่มาล่ะ
อันนี้ปลาเลยนี่
ปลาโทน
ฮะ
ปลาโทน
ปลาโทน ปลาโทนเนาะ
ปลาโทน
อยู่น้ำงอมเขาวะ
อยู่น้ำงอม
โอ้เจ้าเจ้าขายดีอยู่เนาะ
อยู่น้ำเกลือน
ขายดีป่ะมื้อนี้
ขายดี
ขายดีเนาะโอ้ปลาโทน
ป้าวะเนี่ย
ปลาโทนโอ้
ป้าน้ำม้วนเหรอ
โอ้เคยเห็นนะครับตัวคล้ายๆแซลมอนนะครับ อืม
เอาวะเนี่ย
โตเป็น
ในย่าป้าน้ำม้วนเหรอวะ
เป็นเป็นสีดำดำทองทอง โอ้ปลานี่บ่เคยเห็นโอเคตัวนี้ก็
ฮะ
คือปลาเพียตัวนี้
อันนี้ล่ะแม่ล่ะ
ปลาเพีย
ป้าเพียอันอย่างตัวน้อย เยอะมาเปิดเในป้าว่า
ปลา โอ้ปลาเพียเนาะอันนี้เนาะ
อืม
อันนี้ละปลาในแม่นบ่
แม่ล่ะ
ปลาใน
อันกับป้าเกิง
อันนี้บ่ว่าปลาวาคำบ่บ่แม่นคนละอันเนาะ
โมเมนต์โมเมนต์ข้ามมัน
โอ้เจ้า
ป้าว่าใคร
อืม
ได้จะได้ปลาลูกเอ้ย
เจ้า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  โอ
เอาว่าปลาลูก้อ่ะ
มีหลายเลยนี่ปลา อันนี้ปลา
ปลาปาก
ปลายังไง ปลาปากเนาะ เออคือปลาตะเพียนนะครับแต่บ่แม่นปลาตะเพียนนะครับ
บ่ปลาปาก
ปลาปากกับปลาตะเพียนคนละอันนะครับหนาหน่อยหนานิดเดียว
ซื้อคนแนวบ่
โตคือปลาตะเพียน อ่ะผ่านไปผ่านมาลองมาอุดหนุนมาครับปลาน้ำงอม นะครับ มันนะครับผมกินแล้วปลาย่ำนี่มันย่ำฝนขนาดย่ำฝนมันนะครับปกติปลามันจะมันย่ำมา ย่ำเกี่ยวเข่าย่ำหนาวนะครับแต่ว่าอยู่นี่ปลามัน ปลาย่ำฝนเนี่ยกับมันครับย่ำนี่แหละฤดูฝนเนี่ย อืมหมักสู้
สู้มักสู้
หมักสู้หมักสู้ สู้ได้กินละแซ่บครับ หวาน คล้ายๆบักฟัก แล้วก็หวานก็ฟักนะครับ หมักสู้ บ้านพี่น้องมีบ่ครับหมักสู้ โอ้ไม่เฒ่า
ให้ละลายนะคะ
เฒ่ามานั่งอยู่พี่
จุบแน่ อย่านางค่ะ
ไม่เฒ่าเมื่อนำบ่
มือก่อน
เมื่อก่อนเนาะ
อืม ได้ขายได้ขายส่ง
ตอนได้ขาย
ได้ขายส่งกล้อง
เจ้า
นะฮะหยัง
ไม่เฒ่าสียางเมื่อว่าซั่น เดี๋ยวไปถาลุงทองอยู่รถครับ มันคงจะซื้อเสื้อผ้าอยู่ข้างใน สบายดี แตงกันเลยนะ
มาแต่งกันเลยเหรอ แต่งลาย
โอ้ไทยเมื่อยละห้องแตงลายเนาะบ้านค่อยละห้องแตงไทยเอง
บ่แม่น
อืมมาเนาะ แต่บ้านค่อยห้องแตงไทยอันนี้แตงลายเนาะทีนี้ อันนี้กุ้งฝอย สิ้น นะครับ
หลาย
มักแตง มักแตง หน่วยใหญ่มากแตงอยู่นี่
แตงข้าว
แตงแตงอะไรกับแม่
แตงข้าว
แตงเข้าอยู่บ้านละบ่มีแตงอันนี้
เนาะ
อืมแตงเข้าเนาะเจ้า มีแต่แตงกวา เจ้า หมักสู้อันนี้ได้กิน
แตงกวาถ้าเจ้าเอิญถ้าคอยเอิญแตงขี้ไก่อะนะ
แซ่บ บ่อ๋อแตงกวานะ ของแตงขี้ไก่เนาะโอ้แต่ว่าอยู่บ้านบ่มีแตงอันนี้
เออ บอก
บ่มีเลยบ่เห็นเลยอยู่ไทยบ่เห็นเลย
เออบ่มีอันแตงข้าวอันนี้
อืมแตงเข้าเนาะ เจ้าเจ้าเจ้า ถุงเท่าไรบักเดือยเนี่ย บักสาลี
นั่นแหละ
สาวพันบ่
สิบพันแตงขี้ไก่มาเอิญแตงขัวบ้าน
สิบพันบ่ สิบพันโอ้
เออเอาเอิญแตงขี้ไก่
เป็นเป็นลายๆนะนี่แต่มันยาวๆหน่อยน้อยๆ
เออเห็นมันมักน้อย้ยาวเนาะเขียวเขียวอยู่
โอ เออเจ้าแม่นแม่นละ แตงขี้ไก่เนาะโอ้ สีสียังนี่ สีขาวหรือสีเหลือง
สีขาว
สีขาวเนาะอันนี้สี
สีขาว
ขาวกันเนาะ อ่า
สีซอยเนี่ยบ่
อ่า อ่าเอาคนละสองถุงนะเออ อ่าถุงละสิบละ อันนี้ล่ะ ไทยตูมกับ ไทยพองละห้องบั้ง
บัก
<laughs> บั้ง ผม ผมจะไปหา เล่าผ่องมา เล่าผ่องก็เล่าตูมแล้วเพิ่นบอกว่าบั้ง
ตอนสี่สิบพัน
อ่ะ สี่สิบพันเนาะ
แม่นแหละ
สองสามสี่ห้าหกอ่าตอนหกโอเค
ใจเด้อ
บั้งกินน้ำละ โยดากแล้ววะ อาบน้ำละอมดากแล้ว <laughs> บ่อึ้มบ่อึ้มบ่แม่
เออมันโอ้ อุ้มละเนาะ
อึ้มนี่อึ้มนี่เผาพองหรือว่าเผาตูม อึ้ม
เท่าเรากะ
เรากลางก็คือเผาพองเนาะ
อืมเออแม่นแหละ
อึ้มดัก อึ้มดักโอ้แสดงว่าเราตูมสัน ตูมเผาตูมแล้วว่าอมดัก
อืม
อมดักอึ้มดักเนาะ
อืม
โอ้ต่างเดียวแนวนี้เนาะ
อืม
เจ้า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  แล้วแต่ขมุยังไม่ได้ไปหา
อืม
<laughs> ไปครับ สอรี่ แล้วบักเดือยเพราะว่าเขาได้ ปลา ปลานี้ละปลาเครื่องแล้วครับแป้งนี่เมนูของเขา อันนี้บักเดือยไป ฝากพี่น้อง โอ้ ขายมีดขายผ้า จอบเสียม โอ้สบายดี
เออสบายดี
สมุนไพรเนาะอันนั้นเนาะ
ยาพื้นเมือง
ยา โอ้ยาพื้นเมือง
เออยาพื้นเมือง
อืม ยาพื้นเมืองเนาะ
เออ
สบายด
มีหลายีแนวน่ะ
สบายดีมีหลายแนวนะ
เออยากระเพาะก็มี
โอ้ ยากระเพาะ
เออยากระเพาะ
เจ้า
เป็นกระเพาะเด้เป็น
อืม
อันเหนียวเมื่อขลามเด้เหนียวบีเด้
โอ
หัว้ใจติ้นเด้
เจ้า
เออ
อืม
ลามีสะดวนก็มีน่องในก็มีก้อนเบ้าก็มี
อืม
มีลูกก็มี
อืมมีลูกก็มี
เนอะ เออ
อ๋อ มีหลายแนวอยู่เนาะ
มีหลายแนว อันนี้ล่ะยาลงขาวผู้หญิงลงขาว
อ๋อ โอ้เจ้า
ผู้ชายบ่ลองบ่
เออ ผู้ชายก็บุลอง
อ๋อ
<laughs>
<laughs> ผู้ชายผู้ชายผู้ชายบ่มีมดลูกเออลองบ่ได้เนาะ
เออผู้ผู้ชายก็ลงแต่ว่าลงน้อย
อันนี้ล่ะอย่าเป็นหัวเจอ
โอ้เป็นหัวเจอ
เออหัวเจอเต้นแล้วก็
เออ ผู้สาวทิ่มน่ะกินได้อยู่บ่หัวเจอบ่ดี
<laughs> ดีก็
<laughs> ได้เนาะ <laughs> โอ้เป็นยาหัวเจอเนาะ
อ่า เออปัจจหัวเจอ
ยา ยาแบบ มีกำลังวังชาบ่มีบ่มีกำลัง
มีน่ะ
มีโอ
บงเล่าอ้ยู่ฮันเด
ยาแก้ปอดยาแก้ปอดอันนี้
้
โอ้เจ้า
ถ้ามันเจ็บปอดแท้แล้วล่ะกินตัวนี้ละซอเลย
อืมอืม
<laughs> อย่ากำลังกับตัวนี้แน่
ตัวนี้ว่ายากำลังไง
เอ
โอ
เออผู้ใส่มี
อ
้
แฮง
กินบ่
ผู้ชายมีแฮง
เออ
โอ้ตัวนี้เราอยากกินเยอะตัวนี้นะ
เออฮันนี่
โอ้ต้องเอาไปดองเหล้าเหรอ
เออดงเล่า
เออของเรา
โอ้เจ้าเจ้าทุงเท่าไหร่น่ะ
อัน
แปดสิบพัน
โอ้แปดสิบพันเนาะ
ใช่แปด
เออ
ยำเมื่อเราสิมาซื้อนำเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า
เออเออได้ได้
เออยำเมื่อเมื่อบ้านค่อยเขาสิซื้อไปไปต้อน
บ้านอยู่กันเลยนะ
ไปต้อนเขา
เออเออ
ค่อยอยู่พูนเมืองไทยพุ่น
เมืองไทยน่ะ
เมืองไทยนะโอเค
เจ้าอืม อืมโอเค
โอเค
เขาก็ส่งไปไทยเด้
โอ
เออส่งไปไทย
้ เจ้า
ได้จะไทย
อืม
โอ้ที่ไทย
มาแต่เมืองไทยแต่ว่าแต่ว่าได้ได้เมียอยู่นี่ได้เมียอยู่ปากกระดิ่ง
เออ
โอเค
น่า
เจ้า
โอ
โอเคโอ้เค
อืม
อันบุมีผู้งามผู้ดีละจังบุเอาอยู่ไทยเนาะ
โอ้มักคนลาวก็
มาคนลาวน่ะ
เออมาแม่มาอยู่คนลาวนี่
เออเออ เออ
มาแล้วบ่
จะไปหั่นอยู่นี่ก็ได้
เออ แม่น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 
มานี่เราก็จังมีลูกค้า
เออเจ้าเจ้าเจ้า
อื
<laughs>
มมา
มานี่เราจังมี
เออ
ลักไทยไทย
ลูกค้า
มีหลายยาดีเนาะ
ไทยไทยถ้าผู้
เออหลายหลาย
เออ
เลอ
ยาน
เดี๋ยวมื้อเมื่อเราสิมาเอายากระเพาะกับ
ผู้เลอเป็นอะไร
เออ
ยากำลังนี้
เอออยากกำลัง
เออเออเออมาเนอะ
เออ ยากำลังนี้คักมันบ่พ่อ
เออครับไหนกินบ่
คัดก็
ต้องต้องดองกับเหล้าป่ะ
กินบะ
เออ
บงเหล้า
โอ้
กินบ่
กินบะ
กินแล้วบ่ได้นะเมียบ่ได้มานำ
<laughs>
มูเป็นเลยเจ้านั่งกับมูเป็นเลยนะ
เออ ว่า
เออ
เมียบอกมานำมันสิโอ้มันสิ
เมื่อเราสีไม่เลย
ยากเลยเนาะพ่อเนาะ โอ้กินเข้าไปแล้วมันสิ เมียบ่ได้มานำนะ
ไม่ได้มาแล้วก็มูเป็นเลย
เออมาเป็นเลยเนาะโอ้เจ้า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 
เออ หาเฮงอยู่
โอ
เออ้ หาเฮงอยู
โดยโดยโดยโด่ยโดย อืม โอ้อันนี้ล่ะขายมีดนำเนาะ
เออไข่
เออ
อืม
เม็ดไข่เกี้ยว
อ่าลูกเบิ่งนะเด้ออันนี้เด้อ
เบิ่งแม่
เออเบิ่งแม่
เออ
บ่เป็นเลย
เบิ่งมีดนะเด้อ โอ้เป็นผ้า อ่าเดี๋ยวเบิ่งครับเป็นงาน handmade โอ้ ฮะ
อันจังบ่มีมืออ้อได้แน่
เบิ่ง โอ้อันนี้ละเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมือเอาเอามือเฮ็ดเอา
เออเอามือเฮ็ดเอา
เอองาน handmade นะครับนี่งานเฮ็ดโดยมือ โอ้คักเนาะแต่ว่าเอามือบ้านบ่ได้ เขาบ่ให้เอามือข้ามไปบ่ได้
เอ้ย ข้ามไปบ่ได้น่ะ
เออมันเป็นมันเป็นมีดมันเป็นอาวุธ
เอออาวุธเอาไปบ่ได้ก็
เออเออไปบ่ได้เออ
บ่ได
แม่นแท้เราอยากได้ไปเมื่อไว้ไม่ใช้อยู่
้ เออได้อยู่
เออเอาไว้ใช้ตัดไม้ตัดหยังอืม
ตัดไม้
เจ้าพันอะไร
เจ้า
นี่น่ะแสนสิบพัน
โอ
แสน้สี่พันเนาะ
เออแสนสิบพัน
โอ้งามงามงาม
เออ
ทางเฮ็ดเอาบอก
เออ
งามงาม
แสนสิบ
มื้อเมื่อเราชิมาเอาน้ำเด้อ
จ้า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 
พ่อ เจ้าเจ้าเจ้ายา
จะได้ละมาเอาช่วย
ยากำลังเนาะ
เออมาเล่นน้ำเด้อ
มื้อนี้เรากินบ่ได้กินละเมียบ่มานำ
เออ แม่แหละแม่แหละ เจ้าเจ้านะเด้อ
เจ้าเจ้าเข้าใจเด้อเข้าใจแม่เด้อเข้าใจพ่อเด้อ
สบายดี
สบายดี
เออ ก็เลยจะได้ละโทรมาหาเด้อ
โอ้เจ้า
มาโดด
มาโทรอยู่ไส
อันนี้
โอ้ อ่า
เอามาโทรเด้อ
ซื้อซื้อเมื่อขายประเทศไทยเนาะ
นะ
เออ
เนอะไปขายอยู่กระได
เออ เออเนาะ เอาราคาถูกๆเด้อซื้อมาขายประเทศไทย
เออได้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 
ได้เนาะ
เออได้
เจ้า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  อืมเอามือมือมือลูกมือลูกสิมาซื้อนำ
เออเออเออ
เนาะเนาะยาดีกระเพาะกับยากำลัง
เออ เออ
เจ้า
เอาซอยเด้อ
เจ้าเจ้าเจ้า ไปครับ <laughs> เห็นป้าไว้กับลุงท่องพอดี นะครับ เอ่อ อันนี้ก็เป็นชนเผ่าเล่าสูงนะครับฟังสำเนียงกับเป็นเป็นชนเผ่าเล่าสูงเพิ่นจะเก่งเพิ่นจะอยู่น้ำเขานะครับเพิ่นจะเก่งในการหาสมุนไพรแล้วก็ เฮ็ดพวกมีดพวกผ้าพวกอย่างนี้ ไป เอาอันนี้เราไปให้เฮือนแม่เท่านำ
ไม่ยักกี้มาเอาน้
อ่ะ
ก็คือต้มตุ้น
ำยักกี้น้ำแม่แกก็น้ำ
อ่ะ อืม
แกน้ำ
แกะแกะถุงนี้อ่ะแกะถุงนี้ปันเดียวนี่อ่ะ
มือเนี่ย
แกะเออ
ปะลุยก็เลย
เอาไว้
ไว้เกตไหม
ไปครับ กลับบ้านครับบัดนี้ พาพี่น้องมาชมตลาดครับ กลับบ้านจังสิพาพี่น้องชมบรรยากาศอยู่เมืองเวียงทองอีกครับขอบคุณครับสวัสดีครับ